เรียบร้อยแล้วนะคะ กินได้นะคะ ง่ายๆนะคะ ประมาณนี้
ทำเป็นตองโทสวยๆใส่ไป
นี่เป็นการถ่ายคลิป อันนี้เบื้องหลังนะคะ
นั่งหนู
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอ้อนะคะ
ทำส้มหมู พอค่ะ พอค่ะ เอาเลยเซเลย จะล้างหมู
ไป ทำกินเองที่บ้าน
พ่อเคยพูด แม่เคยพูดหลายที คิดจะมีแม่บ้าน เชื่อโบราณนี่แหละ นี่ไง มีคลิป เรา
ค่ะ ลงไป เยี่ยม ข้าวนะคะ มันเหนียว น้ำนิดหน่อยจะได้ไม่จับก้อนกัน
อ้อยไปตอนไหนเนี่ย
นิดหน่อยนะคะ เกลือค่ะ แล้วแต่ชอบชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยใส่เยอะมันก็เลี่ยน มันก็คั้น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอ้อนะคะ
ตอนทำกินที่บ้าน ขยำให้ นวลๆเลยค่ะ เร็วใส่ผงแหนมไปนิดนึงนะคะ คั่นให้มันเหนียวเลยค่ะ
เบิ่งดูผู้เฮ็ด
หัวยุ่งหัวฟูแม่ครัว หอมแล้วนะคะคั่นให้มันเป็นมือเลยก็ได้ค่ะให้มันสมกับมือเลยก็ได้ คั่นไปเรื่อยๆถ้ามีเวลา ถ้าอยากกินเร็ว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ถ้าอยากกินเร็วก็ไปเรื่อยๆจนมันเหนียว คั่นเสร็จแล้วเบรกแล้วก็ใส่ตู้เย็นให้มันเย็นก่อน
โดนปานใดคะ
กับประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
โอเคค่ะ
โอ้หอม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ค่ะ ชอบหลายก็ใส่หลายชอบน้อยก็ใส่น้อย
มาจานอาจารย์
นี่ ห่อไปเลยนะคะ
พรุ่งนี้ได้กินใช่ไหม
ค่ะ วันนี้แหละ
ไว้เดี๋ยวเพิ่งกลับบ้านกันเนี่ย
ได้กิน สมห่อแบบ หอมใบตองนิดนึงใบตองเรามีน้อย ก็ใช้ฟอยล์ ได้กินเร็วสมเร็วไหม
โอเค
ค่ะถ้าอยากกินเร็วก็เพื่อ จะได้ นี่ห่อไปยังสี่ค่ะ
สูตรผีบอกใช่ไหม
โอเค สูตร แม่ย่านาง
เฮ้ยนางมี คนเข้ามา สั่งอ่ะ
ใคร นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าชอบก้อนใหญ่ก็ทำชอบก้อนน้อยก็ทำค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอ้อนะคะ
ค่ะ ชอบพริกก็ใส่พริกชอบกระเทียมเยอะก็ใส่กระเทียมเยอะ ค่ะ
โอเค
ห่ออีกสั้นหนึ่ง ก็เป็นเร็ว นี่ ว้า จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะ
มาแล้วค่ะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ว้าว นี่เลยนะคะแหนม เรียบร้อยแล้วนะคะ กินได้แล้วนี่ง่ายนะคะประมาณนี้